สวัสดีครับ มาโม Channel นะครับ วันนี้พาเพื่อนๆมาเล่นเกม The Last Haven นะครับ ซึ่งจะเป็นเกมแนวเหมือนเอาตัวรอดนะครับเพื่อนๆ โดยที่เราจะต้อง อุ๊ย ใครยิงอะ เนี่ยครับ มันจะมีคนไม่ดีเข้ามายิงด้วยนะเพื่อนๆ เนี่ยครับ เห็นไหมครับ อุ้ย ซอมบี้ แย่แล้ว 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 เนี่ยครับ เราต้องรีบสร้าง shack นะครับ ก็คือเป็นเหมือนบ้านนะครับ เราต้องรีบสร้างนะครับ กระสุนมีพอไหมนะเพื่อน เอ้ย เนี่ยครับ อันตรายนะครับเพื่อนๆ เราต้อง ป้องกันให้ดีนะครับ เดี๋ยวรอสร้างอันนี้ก่อนนะครับ เพื่อนๆ แช็คก็คือเป็นที่พักนะครับ เป็นบ้าน เนี่ยครับ อันนี้คือค่าอาหารนะครับ เพื่อนๆ มันจะลดลงเรื่อยๆนะครับ ซึ่งทุกคนต้องกินอยู่แล้ว อืม โหลดใหญ่เลยนะครับ เพื่อนๆ คนที่คนที่ไม่ได้เนี่ยครับ เป็นรูปเหมือนเครื่องหมายตกใจนี่คือเป็นคนธรรมดานะครับ ที่ยังไม่ไม่ได้แบบเหมือนเรายังไม่ได้อัปเกรดหรืออะไรนะครับ เหมือนเป็นคนงานทั่วไปนี่แหละครับ โอ้ พระเจ้า หมูป่านะครับ มีหมูป่าด้วย ซอมบี้ก็มีนะครับ นี่เห็นไหมครับ อีกฝั่งหนึ่ง เดี๋ยวดูก่อน นี่สร้างเสร็จยัง โอ้โห construction นี้ช้ามากเลยนะครับ เดี๋ยวผมให้สร้างอย่างอื่นก่อนแล้วกัน sawmill เอาอยู่ใกล้ๆตรงนี้เลยแล้วกัน sawmill นะครับ ก็คือโรงไม้เนี่ยครับ นี่ stone crusher ก็เป็นตัวผลิต อ่า ก้อนหินให้เรานะครับ อืม นี่ greenhouse นะครับเพื่อนๆ ก็เหมือนกับโรงขยะที่รีไซเคิลของนี่แหละครับ กระสุนมีพอไหมเนี่ย Science Center นะครับ เป็นศูนย์วิทยาศาสตร์นะครับ เอาไว้ สำหรับการวิจัยนะครับเพื่อนๆ โดยรวมมันก็เนี่ยครับ มีเท่านี้ก่อนนะครับ โอ้โห ยิงกันสนั่นมาก นี่ครับกำลังไปนะครับ เพื่อนเรากำลังไปช่วย นี่ตอนนี้คนงานผมมั่วตัวไปหมดเลยนะครับ อะไรอ่ะ เนี่ยครับมันจะมีให้เราดูเป็นเหมือน movie เป็น cutscene นะครับ ให้เราดู โจรเหรอ อ๋อ เนี่ยครับเขา เหมือนเป็นอ่าผู้อพยพนะครับ เขาจะขอมาอยู่ด้วยได้เลย เรา accept นะครับ ให้เขามา เช็คนี้เดี๋ยวผมสร้างสร้างแค่นี้ก่อนนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราเอาไว้สร้างหลังใหญ่ๆนะ แต่จริงๆควรเริ่มแรกก็ควรจะสร้างให้ดีก่อนเนี่ยครับ เห็นไหมครับ พอได้ shack แล้วมันจะมี house หนึ่ง house สอง house สาม แล้วก็ house สี่นะครับ barrack โอ้โห Propaganda Center ใหญ่มากนะครับ มี club bar ด้วย มีโบสถ์ด้วยนะครับ มีคุก อืม โอเค เดี๋ยวเราค่อยๆมาอัปเดตทีละตัวทีละตัวนะครับเพื่อนๆ ส่วนใหญ่จะใช้ไม้เนี่ยครับ ใช้ไม้ ใช้เหล็กเนี่ยครับ ใช้โพลิเมอร์ก็คือพวกพลาสติก แล้วก็ใช้ก้อนหินนะครับ ไม้เหล็ก อ่า โพลิเมอร์ แล้วก็ก้อนหินนะครับเพื่อนๆ ตัวนี้คืออะไร อ๋อ เป็นถ่านหินนะครับ ถ่านหินเอามาทำเป็นกระสุนเปล่า เดี๋ยวผมจะวาง barrack ไว้รอบๆดีกว่า ไอ้ไม่ใช่ barrack นะครับ barrack นี้เป็น โรงทหารนะครับ นี่นี่ pillbox เป็นป้อมปราการป้อมปืนนี่ Watch Tower นะครับ กำแพงนี้ต้องรีบวางอย่างด่วนเลย แต่ค่อยอัปเกรดทีละอย่างละอย่างนะครับ ตอนนี้ กำลังตีตอกกันใหญ่เลย <laughs> ตีกันใหญ่ตอกกันใหญ่เลยนะครับ อ๋อ loading อยู่ อืม อันนี้คือที่ป่านะเพื่อนๆ จะกลับไปที่ฐานนะครับ ฐานบัญชาการของเรา อ๋อ นี่เป็นอีกที่หนึ่งเหรอ โอเค กลับไปที่ฐานบัญชาการของเราก่อน เดี๋ยวให้พร้อมก่อนนะครับ แล้วค่อยไป อืม อันนี้คืออะไรอ่ะ อ๋อ Politics Point อ๋อ นี่ไงครับ Law Point เราต้องเอามาแลกนะครับเพื่อนๆ อืม โอเค โอ้ electric ผลิตกระแสไฟฟ้าด้วย อิเล็กทรอนิกส์ อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์นะครับ โอ้ เสร็จแล้ว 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 ตรงไหนยิงกันอีกแล้วอ่ะ ตายเรียบร้อย นี่ไซแอนเรียบร้อยแล้วครับไซแอนสร้างเสร็จแล้ว research นะครับ research ให้ research ไป อ๋อ research เอาเป็น เอาเป็นนี้ดีกว่า ถ้าสร้างอีกโรงหนึ่งมันจะช่วยมันจะช่วยไหมนะ เดี๋ยวเดี๋ยวมาดูกันนะครับ resource นี่ research โอ้โห ให้อันเดียวเหรอ ให้อันเดียวนะครับเพื่อนๆ เห็นไหมครับ มันให้แค่โรงเดียว อันนี้ Research House วัน เอ้า Research House ก็นี่ไง Research ต้องการ Research House วันนะครับ นี่ Center Center หนึ่ง โอเค นี่ครับ เช็คได้ละ จะอัปเกรด อยากอัปเกรดมากเลย สิบแปดชั่วโมงเลยอ่ะ พระเจ้า นานเหมือนกันนะเนี่ย นานมากเลย จะไปไหวกันหรือเปล่าเนี่ย เดี๋ยวต้องมาดูว่ามันไปไหวกันหรือเปล่านะครับ นี่ก็ตีหินใหญ่เลย เนี่ยครับ นี่ขุดก้อนหิน ชาโคลดลงแฮะ อืม อ๋อ สามารถ select resource ได้ก็คือให้ไปขุดนะครับ เนี่ยครับ ขุดได้ ต้นไม้ก็ได้นะครับ แต่ว่าต้องเป็นเกี่ยวกับโรงไม้นะครับ โอเค พอเข้าใจ นี่ green house นะครับ อืม เอ้า แล้วโรงไม้อยู่ไหนอะ นี่นี่โรงไม้อยู่นี่ อ๋อ นะครับ เราจะตัดตรงไหนแล้วก็เลือกตัดได้เลย แต่มันเกะกะจริงๆนะครับ โอ้โห เกมนี้กว่าจะ อัปเดตนะครับเพื่อนๆ หมายถึงว่า อัปเกรดอะแล้วก็เพิ่ม ความสามารถของแต่ละ แต่ละคนแต่ละอะไรนี่ใช้เวลาเหมือนกันนะครับ มันไม่ได้ทำง่ายๆเลย เอ้า รอผมขึ้นมาแล้วเหรอ รอพอยต์มาจากไหนเนี่ย ขึ้นเร็วมากเลย จากการสร้างบ้านแน่ๆเลยนะครับ พวกแช็คพวกอะไรเนี่ย อันนี้ warehouse ต้องสร้างนะครับ หลังแรกเลย จำเป็นมาก นี่มีกระสุนปืนมีอะไรให้เก็บด้วยนะครับ นี่ rhino เป็นปืนนะครับเพื่อนๆ นี่ ammo เห็นไหมครับ ฝนตกอีกแล้ว เดี๋ยวอัปเกรดก่อนนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวผมมาดูว่า ทำไม law point นี่มัน มันก็คือทำให้เราทำภารกิจข้างในนี้ให้ไปเรื่อยๆ แล้วมันก็จะเพิ่มให้เราเองเหรอ หรือยังไง เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ charcoal ผมลดเฉยเลย เดี๋ยวมาดูว่ามันลดได้ยังไง น่าจะเอามาหุงต้มอะไรอย่างเงี้ยครับ มันก็เลยลด โอเค เดี๋ยวมาดูกันอีกทีนะครับ ก็เดี๋ยวเรามา เปิดตรงนี้ดูหน่อยนะครับ เกี่ยวกับเนี่ยครับ law point เดี๋ยวเราดูว่า มันสามารถที่จะอัปเดตอะไรได้บ้างนะครับเพื่อนๆ จริงๆแล้ว law point เนี่ยมันมีให้เราเลือกอะไร adaptation เนี่ยครับ การพัฒนานะครับเพื่อนๆ นี่การโจมตีแล้วก็การป้องกันมีการทำงานนะครับ dictatorship ก็เกี่ยวกับการปกครองเงี้ยครับเพื่อนๆ authorize ก็เกี่ยวกับการได้รับอนุญาตอะไรเงี้ยครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะ อันนี้เดี๋ยวผมเปิดหมดเลยนะ เปิดให้หมดเลย เยอะมาก บลูพินก็มี มีอันไหนยังไม่ได้เปิดเนี่ย ละลานตามากเลย มีโบสถ์ด้วยนะ แต่ยังสร้างไม่ได้นะครับ โบสถ์ มันต้อง research ไปเรื่อยๆนะครับเพื่อนๆ เห็นไหมครับ เนี่ยผมจะสร้าง House One ไม่ได้นะครับ มันต้องเนี่ยครับ necessary อ่า research ก็คือต้อง research House One ก่อนนะครับ ถึงจะสามารถที่จะสร้าง House One ได้ เกมนี้ก็โหดเหมือนกันนะเพื่อนๆ คือเราต้องสะสมทรัพยากรแล้วก็ใช้เวลาในการอัปเกรดนะครับ ค่อนข้างนานอยู่ การอัปเกรดนะครับ ก็เนี่ยครับ research ตรงนี้เลยเห็นไหมครับ นี่อีกตั้ง สี่สิบสี่ ชั่วโมง House One นี่ไงครับ House One อยู่ตรงนี้ ถ้าเราอัปเกรดมาตรงนี้เรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเนี่ยครับ จนเต็มทั้งหมดเนี่ย มันก็จะได้นะครับ มันก็จะจบ เนี่ยครับ เดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีนะครับ เดี๋ยวผมจะพยายามอัปเกรดให้ทุกอย่างครบหมดนะครับ เนี่ยครับ การที่เราจะแลกของได้นะครับ ก็คือ on stock นี่ก็คือของที่มีอยู่ใน อ่า ใน ในคลังเรานะครับ ของพวกนี้เราสามารถที่จะ เอามาแลกได้นะครับ โดยการที่เราจะต้องสร้างเองใน ใน เอ่อ ใน ใน map ของเราหรือว่าในพื้นที่ของเรานะครับ ในฐานบัญชาการเรา อาวุธหรือว่าพวกระเบิดนี้เราสร้างเองได้นะครับเพื่อนๆ ส่วนอันนี้ on stock ก็คือของเรานะครับ ส่วน dealer ก็คือของ merchant ก็คือของพ่อค้า เราอยากได้อะไร ส่วนใหญ่ผมจะซื้ออาวุธปืนนะครับเพื่อนๆ มันจะมีเนี่ยครับเป็น situation นะครับ อันนี้จะเป็นเนี่ยครับ เอ่อ เป็นคนที่ว่าเขาลี้ภัยมานะครับ เราจะรับเขาไหม ถ้าเรารับเราก็ต้องมีที่นอนให้เขาด้วยนะครับเพื่อนๆ ผมพยายามรับนะครับ เพราะว่าจะได้มีคนงานเพิ่มขึ้นนะครับเพื่อนๆ เนี่ยผมใจผมจะแลกปืนนะครับ เนี่ยครับผมแลกปืน แลกปืนไว้ก่อนนะครับ แล้วก็แลกอาวุธ Ammo สามนะครับเพื่อนๆ ตัวนี้ Ammo สี่ แล้วก็พวก อาหารนะครับ กับเนื้อหมูอะไรอย่างเงี้ยครับ ชุดเกราะ เนี่ยครับ ก็แลกไปเลยนะครับเพื่อนๆ ถ้าเราอยากแลกอะไรก็แลกไปเลย เนี่ยครับ เราต้องแลกให้ได้จำนวนที่เท่ากันนะครับ เห็นไหมมัน balance มันติดลบนะครับเพื่อนๆ ทีนี้เราก็ต้องแลกให้มันเป็นศูนย์นะครับ มันถึงจะสามารถที่จะดีลกันได้นะครับ ก็คือแลกเปลี่ยนสินค้ากันได้ on stock เราต้องมีพอสมควรนะครับ ไม่งั้นเราแลกกับของดีๆของ อ่าพ่อค้า พ่อค้าเขามาแลกไม่ได้นะครับ เราต้องให้ balance กันเห็นไหมครับ อันนี้ balance มันติดลบแสดงว่าสินค้าที่เราเอาไปแลกกับเขามันมีน้อยกว่าที่เราเอาจากเขานะครับ เราก็ต้องเอาให้เท่ากันเห็นไหมครับ เดี๋ยวผมขอหมวก หมวกอีกแล้วกัน อุ้ย อันนี้ไม่เอานะครับ เนี่ยครับ อย่าให้มันติดลบนะครับ อันนี้ไม่เป็นไรนะครับ ถ้าเป็นหมวก ก็กด accept เลยนะครับ เราก็จะได้ของทั้งหมดของเขามาเนี่ยฮะเห็นไหมครับ ได้มาหมดเลย เรียบร้อย trade success นะครับเพื่อนๆ อันนี้เนี่ยครับ เห็นคนของผมไหมห้าสิบหกคน เมื่อกี้ผมรับมาเพิ่มแล้วนะครับ Research ก็เนี่ยครับ ก็เรื่อยๆนะครับ ผมก็อัปเกรดมาเรื่อยๆเลย เดี๋ยวผมอัปเกรด House สองต่อนะครับ เห็นไหมครับ เก้าสิบหก ชั่วโมงเลยเพื่อนๆ เดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีนึงนะครับ